แต่ถ้าคิดบวกแบบหยาบๆด้วยสมองซีกซ้ายคนเราเกิดมานะเมื่อมีทุกข์มันก็มีสุขเมื่อสุขก็ต้องมีอันนั้นแค่โลกียธรรมเท่านั้นนะมีทุกข์แล้วก็มีสุขเพราะทุกอย่างในโลกนี้มันเป็นของคู่มีดีก็ต้องมีมีมืดก็ต้องมีอันนั้นนะเขาสอนกันทั่วไปอันนั้นนะโลกียธรรมแต่ยังไปสู่ความเป็นอริยะยังไม่ได้ถ้าเป็นอริยะต้องมองให้ออกบอกให้ได้ว่าทุกข์มีสุขเป็นเงาสุขมีทุกข์เป็นเงาที่ใดมีทุกข์ที่นั่นย่อมมีสุขที่ใดมีสุขที่นั่นย่อมมีทุกข์เพราะอะไรฮะเพราะพระบิดาทรงให้ไว้ให้มนุษย์จับคู่ในสิ่งนี้ไว้ด้วยกันเพื่อให้เรียนรู้ว่าไหนทุกข์ไหนสุขไม่ต้องไปถามครูหรือเจ้าลัทธิคนไหนตัวเองก็บอกได้จริงไม่จริงเพราะเกิดมามีใครบ้างตั้งแต่เกิดไม่เคยเจอทั้งทุกข์และสุขไม่มีเจอทุกข์และสุขตั้งแต่เด็กและพอเจอทุกข์เจอสุขแล้วก็ต้องฉลาดเรียนรู้ด้วยตัวเองว่าอ๋อนี่ทุกข์นะอย่างนี้สุขนะพอรู้ว่าไหนทุกข์ไหนสุขมันก็ไม่ต้องรอให้เจ้าลัทธิไหนมาสอนเราใช่ไหมอัตตาหิอัตโนนาโถอีกแล้วตนเป็นที่พึ่งแห่งตนถ้าไปฟังคนอื่นว่าเราทุกข์แทบตายมันหลอกเราว่าเฮ้ยมึงเนี่ยที่มึงทุกข์อ่ะไม่ใช่ทุกข์มึงอะสุขบอกเหรอเหรอกูกำลังเป็นความกูกำลังมีความสุขเหรอโง่ไหมจะไปเที่ยวตามมันอ่ะใช่ไหมเราต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองได้